เอาละ คุณนาย ได้ข่าวว่าหิวข้าวมาก
อ่า
หิวขนาดไหน
กินควายได้ทั้งตัว
ฮะ
กินควายได้ทั้งตัว เผือกทอด
คืออะไร
เผือกทอดอร่อย ติ่มซำเขาก็จะเอาเผือกก็มีแบบ ไส้ข้างในแล้วก็เอาไปทอดแล้วก็เป็นแบบรังนก ค่ะ อร่อย อาหารมื้อแรก
รออาหารมารออาหารมา น้องมาอีกแล้วน้องมาอีกแล้ว
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็มาแล้วนะคะแล้วก็ ฉีกใส่
น้องไปแล้วน้องไปแล้ว น้องไปแล้ว นี่เอาตรงว่าเราไม่ได้มา ออกจากถ้ำเนี่ยนานแค่ไหนแล้ว
น่าจะครึ่งปีได้แล้วนะเพราะว่า
ทำไม นี่ไม่ละ
ตอนนั้นที่เรามากิน MK ยังไม่มีน้องยังไม่มีหุ่นยนต์
ฮะ
ส่งอาหารเลยนะ
เราไม่ได้ออกจากถ้ำนานแค่ไหนแล้วเนี่ยทำไม
ตอนนี้มีหุ่นยนต์ส่งอาหารแล้ว
เออมัน สะดวกมากเลยนะ แต่ที่สำคัญคือนั่นแหละเราไม่ได้ออกจากถ้ำมานานแค่ไหนแล้วเนี่ย
ก็ตั้งแต่ก่อนโควิดอีกแล้วก็หลังโควิดแล้วก็ช่วงโควิดอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้ออกเลยเราไม่ได้ออกเลยก็นี่เพิ่งจะมาถ้าเผื่อไม่ได้ออกมาฉีดวัคซีนเนี่ยก็ ไม่ได้มาเดินห้าง เพราะว่าลุงแจ็คก็อยู่แต่บ้านอยู่แล้วไอ้หญิงก็ไม่ออกไปไหนติดซีรีส์ดูซีรีส์เกาหลี
หม่ำๆนะจ๊ะ
อ่ะกินกัน